สวัสดีครับ วันนี้มีรถมานำเสนอ นั่นก็คือเจ้า ISUZU D-Max ปี 2006 รุ่น SX ครับผม เป็นรถกระบะแคปเครื่อง 2.5 รุ่น Standard ครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ภาษีครบไม่มีขาดครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับผม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าลายตะแกรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu ครับ กระจังหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับ แต่จะเป็นโคมแบบ multi-reflector ใช้หลอดไส้ฮาโลเจนครับ ให้แสงสว่างที่ชัดเจน ส่วนไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับ แต่สามารถเจาะหรือติดตั้งเพิ่มเองได้ครับผม ขยับมาที่ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามาพร้อมกับล้อกระทะครับ พร้อมฝาครอบดุมล้อ ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานครับ ยางสภาพดีทั้ง4เส้นครับ ซื้อไปสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ ส่วนมือจับประตูเป็นแบบโครเมียม ในส่วนเรื่องสีนะครับ ถือว่าสียังสภาพดี แต่ก็มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานครับ กระบะท้ายขนาดใหญ่ครับ สามารถบรรทุกของได้เยอะ และยังติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โคมไฟท้ายสภาพดีไม่แตกไม่ร้าวครับ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจน ส่วนมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ ฝาท้ายยังสภาพดีครับ รถไม่เคยผ่านการใช้งานหนัก และไม่เคยผ่านการชนครับ มาต่อกันที่ด้านในครับ จะได้คอนโซลออกแนวโทนสีเทานะครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด ช่องแอร์ได้เป็นช่องแอร์แบบทรงกลม4ช่อง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านครับ ส่วนวิทยุเครื่องเสียงมีมาให้นะครับ เป็นวิทยุแบบ1ดิน สามารถเล่นซีดีเปิดวิทยุได้ครับ ส่วนแอร์เป็นแบบลูกบิดปรับมือหมุนปกติ ซ่อมแซมง่าย ใช้งานง่ายครับผม แอร์เย็นนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เกียร์เข้าง่ายชิดๆทุกเกียร์ครับ แผงประตูคันนี้เป็นแผงประตูพลาสติกนะครับ กระจกคันนี้ยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกมือหมุนข้อดีก็คือซ่อมแซมง่ายครับ ส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มนั่งสบายครับ สภาพตามอายุการใช้งานครับ ส่วนเบาะแคปได้เป็นเบาะหนังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายครับผม มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ 2,500 cc เป็นเครื่องรุ่น Gold Series นะครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดนะครับ และเครื่องรุ่นนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน ซ่อมแซมง่ายครับ และอะไหล่สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทครับ รถอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ